เป็นไม้สาลา
หมายหมายเรียกว่าอะไร
ไม่รู
ภาษาอังกฤษครับต้องภาษาอังกฤษต้องภาษาอังกฤษ
้ ภาษาอังกฤษอ้อม
เร็วจะหมดเวลาแล้วนะ
รถไฟ
อืม
ที่มีน้ำเยอะ
อืมช่างตีความ <laughs> สวัสดีครับคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Sayitplease รายการที่เรานี้ได้ทุกคนพูดภาษาอังกฤษผิดไม่ว่าขอแค่คุณกล้าใช้แล้วไม่อายก็พอ เห็นการแต่งตัว costume prop เพิบที่ผมเตรียมมาวันนี้เนี่ยผมจะพาเพื่อนๆทุกคนไปท่องเที่ยวกันหลายคนนี่อึดอัดอัดอั้นมาเลยว่าผมโหช่วงโควิดไม่ได้เดินทางไม่ได้ไปไหนกันเลยเราลองนึกภาพว่าถ้าวันหนึ่งสถานการณ์มันดีขึ้นมาได้มีการท่องเที่ยวอีกครั้งหนึ่งนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเดินทางมาในไทยแต่เอ๊ะเราจะมีวิธีการสื่อสารหรือพูดคุยกับเขายังไงว่าที่นี่คือที่ไหนเรียกว่าอะไรหรือว่าอธิบายเขายังไงเนี่ยวันนี้เราจะได้เรียนรู้กันขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับออฟและนวลเลยครับผมแม่มาถ่ายเราก็ถึงนี่เลยนะดูชุดซะก่อน คนนี้ก็โอ้โหเอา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 ออกก่อนครับเอาออกก่อนครับโอ้โหโอ้โหแล้ว
อ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
มันเรียวอะไรขนาดนี้ฮะแต่งตัวโอ้โห ชุดเชิ้ตพ็อปเพิบนี่จะไปเที่ยวไหนกันครับออฟถามออฟก่อนเลย
โอ้โหสวัสดีเอ่ยก่อนครับ
วันนี้ออฟจะสวัสดีครับออฟไปเที่ยวไหนครับวันนี้
วันนี้ไปเที่ยวทะเลฮะแต่งตัวอย่างนี้
เออแต่งตัวอย่างนี้ไปเที่ยวเขาก็แปลกแล้วแหละครับผมมาถึงนวลกันบ้างดีกว่านวลวันนี้มาในธีมอะไรไปเที่ยวไหนครับผม
โอ้โหแน่นอน แปลกแล้วครับ
อ๋อเดี๋ยวขอถอดแว่นก่อนนะคะ
อ่าดีฮะ
จะได้มองหน้าพิธีกรชัดๆ
ครับอืมแบบนี้นี่คุณคุณแม่ที่บ้านมีความเห็นไงบ้างครับอย่างนี้
ไม่ขอพูดดีกว่าค่ะ เพราะน่าจะไม่มีความเห็นอะไรเลย
<laughs> อ่ะ ดูจากทั้งสองท่านนะครับที่เป็นน้องๆมาร่วมสนุกในวันนี้เชื่อว่าทั้งคู่เนี่ยชอบการท่องเที่ยวแน่ๆและอย่างที่บอกนะครับว่าเรามีชาวต่างชาตินะครับ Please welcome Tom Tom วู้
Hi, hello.
ยินดีต้อนรับครับ Tom Nice to see you again Tom
Thank you. Nice to see you too.
How often do you travel in Thailand?
I like to travel every two months.
Where have you been in Thailand?
Yeah, I've been to Koh Samui, uh, Sukhothai.
Yeah.
I've been to Sukhothai.
อ่า
Oh, Bangkok, obviously.
โอ้
Obviously, Bangkok.
และตอนนี้นะครับถือว่าเรารู้จักครบทั้งสองฝั่งแล้วเราจะมารู้จักอีกหนึ่งท่านที่ถือว่าสำคัญมากกับรายการของเราสวัสดีครูพี่หวานครับยินดีต้อนรับอีกครั้งครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะ ครูพี่หวานนะคะ
ถามครูพี่หวานหน่อยครับว่าปกติแล้วคุณครูพี่หวานได้ไปเดินทางท่องเที่ยวบ่อยไหมครับ
โอ้ก็บ่อยค่ะ บ่อยค่ะ มีทั้งไปท่องเที่ยวพักผ่อนจริงๆ กับเดินทางสอนทั่วประเทศเลยค่ะ
ดีเลยครับครูเพราะว่าวันนี้เนี่ยจะมีคำศัพท์เกี่ยวกับการเดินทางการท่องเที่ยวเยอะมากๆที่จะให้ครูพี่หวานช่วยแนะนำกับพวกเราหน่อยนะครับ
Yeah, that sounds good. I'm ready.
เอาเลยครับเราจะมาบอกกฎกติกาที่วันนี้เราจะมาร่วมสนุกกันนะครับทอมออฟและนวลบอกใบ้สิ่งที่เห็นจากรูปสถานที่ท่องเที่ยวที่ได้รับเป็นภาษาอังกฤษภายในระยะเวลาสามสิบวินาทีต่อหนึ่งภาพด้วยกันคิดว่าทำได้ไหมครับ
ทำเต็มที่คิดว่าทำได้อยู่แล้วครับ
ทำได้นะทำเต็มที่ทำได้นะ
ได้ค่ะ
โอเคทอม
Okay, I can do it.
อ่า
Yes.
ก่อนอื่นเนี่ยเราจะเริ่มด้วยการให้นวลเป็นคนเล่นก่อนโอเค let's go
Okay. Um, this picture is a large freshwater lake with many
ฮะ
เอาเอาโห
pink flowers
Flower ดอกไม้
in the Udon Thani. It's an Udon Thani province.
อุดรธานี
Mm.
อ๋อ
So big, big lake with many pink flowers. Mm-hmm.
Pink flower
Like,
อ่
อ๋อ
like lotus, pink lotus flowers.
า
Mm.
Time's up Time's up โอเค Time's up that's it ถ้าพร้อมแล้วตอบได้เลยครับ
Oh, okay.
อ่าคิดว่าน่าจะเป็น
เราเราได้ยินอะไรมาบ้างเราเล่าให้ฟังก่อน
เราได้ยินคำว่า pink
อ่า
flower ก็คือดอกไม้ดอกสีชมพู
เออแล้วไงต่อ
เนาะแล้วก็มีโลตัสโลตัสเนี่ยคิดว่าก็น่าจะแปลว่าดอกบัวน่าจะน่าจะใช่น่าจะใช่น่าจะใช่ที่คิดไว้ค่ะคำตอบก็คือทะเลบัวแดงจังหวัดอุดรธานี
เออ ไงต่อครับ อืม เสียงดังๆออกมา เออ ปิ๊งปองปิ๊งปองตอบถูกครับโอ้เก่งมากเก่งมากแหมรู้สึกยังไงบ้างที่ตอบถูก
โอ้ย
รู้สึกภูมิใจค่ะ
เอาภูมิใจโอ้ very good Tom very good okay if you ready let's get it
Okay, let's go. They are rocks under the Mekong River in
มีของ
mm-hmm, Mekong River in Posai District, uh, Ubon Ratchathani.
อุบลราชธานี
ชัดเจนมาก
Mm.
อืม
Um, the rocks, like uh, three thousand rocks, and when the water is low, they look a little bit like mountains. Under,
Time's up Time's up that's it Tom that's it Tom เราจับประเด็นอะไรได้บ้าง
under, oh.
แม่โขงเหรอ
อ่าไม่รู้ไม่รู้
มีคงริเวอร์
เออนั่นคืออะไร
แม่คงริเวอร์
อ่าได้มาแล้วหนึ่งแล้วมี
น้ำ น้ำแม่น้ำแม่โขงอุบลราชธานี
อ่าแล้วมีอะไรอีก อืมตอนนี้ต้องตอบคำถามแล้วครับ
โอ
มันคือที่ไหนอะไม่เคยมันคือที่ไหนอะแม่
้ย
ตอบแล้วครับ
โขงแม่โขง
อ่ะ
แม่น้ำแม่โขง
ตอบมาแล้วนะยืนยันคำตอบออฟคิดว่าถูกไหมครับ
เอาเป็นว่ามันอาจจะอยู่ละแวกแต่ไม่น่าใช่สถานที่อะไร
อ่าออฟบอกว่าไม่ใช่ และคำตอบนั้นก็คือผิดจริงๆครับผิดจริงๆครับแหมนวลคำตอบนะเราเฉลยกันดีกว่าก็คือ สามพัน โบก
อ๋อ
เคยได้ยินไหมเคยได้ยินไหม
โอ้เคยได้ยินเคยได้ยิน
เมื่อกี้จะพูดว่าสามจะพูดว่าสามเกลอด้วยแต่สามเกลอมันคืออะไรมันไม่น่ามี
เออ อืม อ๋อ เออคำตอบก็คือ สามพัน โบกจังหวัดอุบลราชธานีนะครับคือคุณทอมเนี่ยพยายามเล่าให้ฟังว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันอยู่ตรงริมฝั่งแม่น้ำโขงเลยไปที่คำถามข้อถัดไปกันเลยครับสามสิบวินาทีเริ่มจับเวลาครับ
อ๋อ อ๋อ ทอมเอ่อ this มีเรือ boat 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 แจวแจวแล้วก็ in boat อ่ะ in in the boat จะมีเอ่อ banana เอ่อ and เป็นเป็นไม้เป็นไม้ศาลา
หมายหมายเรียกว่าอะไร
ไม่รู้
ไม่รู้ภาษาอังกฤษครับต้องภาษาอังกฤษต้องภาษาอังกฤษ
ภาษาอังกฤษอ้อม
เร็วจะหมดเวลาแล้วหมดเวลาครับหมดเวลาทำจับทำจับ
Oh, there are two options for me, but
but
I think because she said in a boat there are bananas, I'm going to choose
อ้าว
yes banana
this.
Bananas. Is
ใช่
ปิง
it right?
ไหมอ่ะ
ปอง โอ้โห ตอบถูกอีกแล้ว
Yeah.
โอ้ correct Tom ที่นี่นะครับ
Yes
ชื่อว่าตลาดน้ำดำเนินสะดวก จังหวัด
อ๋อ
ราชบุรีงั้นเราจะให้ครูพี่หวานช่วยแนะนำคำศัพท์ที่ถูกต้องดีกว่า ว่าเราควรจะพูดหรือใช้ยังไงครับคุณครู
ได้เลยค่ะ ก็ เอ๊ะ เมื่อกี้คุณทอมพูดอะไรนะ อะไรมีของ มีของ มีของ river อะไรกันแน่ จริงๆแล้วนะคะ มันก็คือแม่น้ำแม่โขงนั่นเอง แต่ว่าถ้าเป็นชาวต่างชาติเนี่ย เขาจะออกเสียงเป็นมีของ the Mekong River ทีนี้แหมตลาดน้ำมันคืออะไรตลาดน้ำ a water market หรือเปล่า จริงๆแล้วนะคะคำนี้เนี่ยฝรั่งเขาจะเรียกว่า floating market
อ๋อ
float แปลว่าลอยเลยค่ะอ่าตลาดน้ำที่ลอยนะ
ครับ
so F L O A T I N G นะคะ
อืม
floating แล้วก็ใส่คำว่า market ลงไปนะคะ
ต้องขอบคุณครูพี่หวานมากเลยครับแหมพอเรานั่งคิดดีๆนะมันเป็นคำศัพท์ที่ใกล้ตัวแล้วบางทีเนี่ย
อืม
เราก็รู้นะแต่พอมันถึงเวลาจริง
อือหือ
ๆ แล้วอ่ะการที่ใช้มันนึกไม่ออกก็มีเนาะแต่วันนี้เราก็ได้เรียนรู้และเหมือนทบทวนซ้ำอีกครั้งหนึ่ง
นึกไม่ออกใช่ค่ะ
Switch to the off นะสามสิบ
อืม
วินาที thirty second
โอเค โอเคครับ
โอเค Tom are you ready?
I am. I'm ready.
Let's go.
Let's go. Okay. So um, they are monuments of the the former seven Thai kings. It is a park.
อ่า
So seven, seven kings in a park in the city, in a
Seven Seven ไทย
Time's up, time's up, Tom, time's up.
city park.
That's it, that's it.
Ah.
เนอะ
เราได้ยินอะไรบ้างครับทอม
อันแรกเนี่ย
อืม
เหมือนจะเป็นคำว่า mountain mountain
Mountain.
Monuments.
Monument.
ใช่เหนือแล้วมีอะไรอีกครับ
แล้วก็ keyword เลยน่าจะเป็น Seven Thai King
อ่าแล้วถ้าผสมออกมาแล้วเนี่ย จะกลายออกมาเป็นสถานที่ไหนครับ
อนุสรณ์กษัตริย์ไทยทั้งเจ็ด
เออ นี่คือคำตอบ เคยได้ยินชื่อนี้มาก่อนไหม
ไม่เคยอ่ะ
อ๋อ และคำตอบของออฟอันนะตอบผิดนะตอบผิด
โอ
อ่าอ่ะคำตอบนะครับก็คืออุทยานราชภัฏนะครับอุทยานแห่งความจงรักภักดีของชาวไทย
้ อ๋อ
อยู่ที่ประจวบคีรีขันธ์นั่นเองนี่ฮะหลายคนน่าจะเคยไปนะครับ
อ๋อ
โอเคมาครับเต็มที่
Are you ready?
I'm ready.
โอเค Tom
I'm so ready.
Are you ready? Let's get it.
Okay, so uh, this place has a lot of water, like so much water, and it is on the northeast, so northeast,
อืม
อี
northeast uh, railway line. The train, the train goes through a lot of water, and there's a special train
น่าจะใช่ที่นี่
that goes through for tourists in the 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 season for tourism. I think a lake, a big lake, and a train that goes through the water. A train, toot, toot, a train.
โอ้หมดเวลา time's up time's up แหมอยากให้คุณผู้ชมได้เห็นหน้าออฟใกล้ๆนะครับ เต็มไปด้วยเครื่องหมาย question mark ในตอนนี้นะ
เครื่องหมาย question mark ในตอนนี้
ออฟไหนลองเล่าให้ฟังหน่อยว่าเมื่อกี้เราจับใจความอะไรได้บ้าง
Big water
อืม
ก็คือน้ำเยอะ
น้ำเยอะ
อ่าเขาพูดว่า train อ่ะ
อืม
เออ ก็คือรถไฟใช่ไหมอ่าทีนี้มันก็เลยเป็นรถไฟ
อ่า อืม
ที่มีน้ำเยอะ
อืม
เราก็เลยงงว่า
อืม
มันคือที่ไหนเหมือนกัน
ช่างตีความ ใช้ได้อ่ะไหนลองตอบเลยยืนยันคำตอบเลยครับคำตอบของออฟก็คือ
โอ้ย ยากฮะ ทางรถไฟสายมรณะครับ
ทางรถไฟสายมรณะจะใช่ชื่อสถานที่หรือเปล่า และคำตอบนั้นก็คืออ่าตอบผิดครับผมเพราะว่าเฉลยในวันนี้ก็คือเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์จังหวัดลพบุรี
อ๋อ
ไปข้อถัดไปเลยครับผมจับเวลา
โอเค
สามสิบ วินาทีเริ่มครับจับเวลา
โอเค It uh, this picture have a two big dragon อา
อ่าโอ้
Big
Dragon.
ใช้ได้ใช้ได้
dragon
อ่า
อ่า like like a temple. This background is the sky.
เอ อ
Yeah, sky is a top is a blue and
เอ้ย ใช้ได้ใช้ได้
uh, under is a orange อ่า
อ่า
Mm.
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
อ่า
ไปเรื่อยๆฮะไปเรื่อยๆ
and, and have two two big dragon แฮ่แฮ่
Uh-huh.
Big dragon skin gold.
<laughs> หมดเวลาครับหมดเวลา
Gold. There are two pictures.
โอเค อ่า but you can just choose one.
I think it's this one because the blue and the gold.
โอ้โห ตอบถูกเหมือนกัน เก่งมากโอ้โห
Yeah.
ที่นี่คือวัดห้วยปลากั้ง
อ๋อ
เคยได้ยินไหมฮะ
ไม่เคยครับ
อยู่จังหวัดเชียงราย
อ๋อ
ผมก็ไม่เคยได้ยินเหมือนกัน Do you know about this place? เอ่อวัดห้วยปลากั้งเอ่อ from
Okay.
เชียงราย province
Chiang Rai.
อ่า
Ah, okay.
It's a temple. เอาล่ะ เดี๋ยวตอนนี้เนี่ยก็จะให้คุณครูพี่หวานนะครับ ช่วยแนะนำวิธีการใช้คำศัพท์ที่ถูกต้องกัน
ค่ะและคำแรกนะคะที่ครูอยากจะมาสอนวันนี้นะคะ คือคำว่าอนุสาวรีย์ monuments
อื
monument
ม
แบบ M O N U แล้วก็
ครับ
M E N T แต่เขาจะไม่ได้ออกเสียงว่า monument เขาจะออกเสียงเป็น monument เป็นเงเงเง
Monument.
monument ค่ะแล้วก็คำที่สองค่ะ คือคำว่าอุทยาน อุทยานคืออะไร ง่ายๆเลยค่ะ ใช้คำว่า park P A R K park แล้วก็อันสุดท้ายเนาะคำว่า เจดีย์ คำว่า เจดีย์ นะคะ ปกติแล้วเนี่ยฝรั่งเขาก็จะรู้จักกันในชื่อที่ว่า pagoda
อ่า
pagoda สะกดเป็น P A G O D A สะกดแบบนี้อ่านแบบนี้เลยค่ะ
โอเค นอกเหนือจากนี้ครับเห็นบอกว่าเตรียมคำศัพท์ที่จะมาแนะนำเราเพิ่มเติมด้วยใช่ไหมครับ
อ่ะทุกคนเคยเห็นไหมคะว่าในหนังค่ะอาจจะมีแบบว่าฝรั่งยืนอยู่ข้างทาง แล้วทำแบบนี้ เห็นไหมคะทำแบบนี้ very good หรือเปล่า จริงๆแล้วอันนี้นะคะมันเป็นสัญลักษณ์การโบกรถค่ะ
เออ
เช่นแบบฉันขอติดรถไปได้ไหม ซึ่งภาษาอังกฤษเนี่ยเขาเรียกว่า hitchhiking
โอ
hitchhiking
้
ค่ะแล้วก็คำที่สองค่ะ
ครับ
โอ้โห อันนี้ออกเสียงค่อนข้างที่จะท้าทายนิดนึง เราจะให้ครูคุณทอมเนี่ยช่วยด้วยแล้วกันนะคะ มันคือ
อืม ๆ
คำว่าเป็นเหมือนแผนการเดินทาง หรือว่าถ้าเราจะไปไหนก็จะมีเอกสารอะวันนี้จะไปเที่ยวเมืองนี้นะ วันต่อไปจะไปทำอะไรค่ะ เราก็ต้องมี itinerary
It's itinerary.
อืม
Itinerary
Itinerary. Rary.
ค่ะ แล้วก็นอกเหนือจากคำศัพท์ที่ครูได้เอามาสอนนักเรียนในวันนี้แล้วนะคะ ก็ต้องบอกก่อนเลยโดยเฉพาะตัวครูเลยสาวๆเลยไปเที่ยวไปไหนเนี่ยอือหือต้องถ่ายรูปต่างๆใช่ไหมคะ
ครับ
บางสิ่งบางอย่างเนี่ยอาจจะเป็นของที่แบบเฮ้ยมันอาจจะไม่ได้จำเป็นแต่มันเป็นของที่ต้องมีถูกไหมจะต้องเป็น prop เป็นหมวกเอยแว่นเอยเสื้อผ้าสวยๆกระเป๋างามๆดีๆวันนี้นะคะครูจะมาสอนคำว่าของมันต้องมีเออซึ่งในภาษาอังกฤษนะคะคำว่า
เออ อ๋อ ต้องมี
ของมันต้องมีก็คือ a must have item a must have
อ๋อ
item ซึ่งหลังคำว่า a must have เราอาจจะเปลี่ยนจาก item ไปเป็นคำอย่างอื่นก็ได้เป็นคำนามอย่างอื่นก็ได้แว่นตานะคะเป็นหมวกเป็น camera เป็นอะไรก็ได้เลยนะคะเพราะฉะนั้นของมันต้องมีเราเอาไปใช้ดูได้เลยค่ะ
อืม I must have glasses
อ๋
อ๋
อ๋อ
อ
มีอะไรบ้างครับของคุณเนี่ย
อ
I must have camera
เออ
โอ้
ถึง
แย่งแย่ง
สุดท้ายแล้วคุณแล้วครับ
แย่งอีกแล้ว
คุณมีอะไรครับผม
เอา must have
นี่ไง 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 นี่อะไร เออ
bag เอ้ยไม่ใช่
<laughs> Hat hat hat
hat
อ่า
เออ bag มาจากไหนอ่ะดิ
เออโอเค วันนี้เราได้เรียนรู้คำศัพท์ไปแล้วนะครับ รู้สึกยังไงบ้างครับนวลที่มาร่วมรายการเราวันนี้
สนุกมากค่ะ
อ่า
สนุกมากเลยเหมือนได้เป็นการฝึกพูดได้กล้าพูด
ครับ
กล้าฟังอะไรอย่างนี้ด้วย
อืม อืม สมมุติถ้าวันนี้เนี่ยมีเพื่อนๆที่กำลังดูอยู่แล้วเขาก็เป็นคนหนึ่งที่พูดภาษาอังกฤษไม่เก่งแล้วเขากลัว เรามีอะไรอยากบอกเขาไหม
เขาอยากจะบอกว่าภาษาอังกฤษไม่ใช่เรื่องน่ากลัวเลยอยากให้เปิดใจแล้วก็พูดออกมาเถอะ
อืม ใช่ครับ
ถึงแม้ว่ามันจะผิดบ้างหรือไม่ถูกบ้างอ่ะ
ครับ
ผมเชื่อว่าฝรั่งหรือว่าคนที่เขาสื่อสารกับเราเขาก็พยายามที่จะ
อืม
เข้าใจเรา
ฟังแล้วก็พยายามที่เข้าใจเราอืมเพราะงั้น
ใช่ เออ
ใช่
อย่างน้อยขอแค่ให้ให้พูดแล้วก็ฝึกฝนตัวเองไปเรื่อยๆมันก็น่าจะเก่งขึ้นเรื่อยๆอยู่แล้ว
อืม แล้ววันนี้เราก็มอบเทคนิคมากมาย อยากให้ได้ลองไปใช้กันนะครับ วันนี้ขอบคุณครูพี่หวานมากเลยนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ที่มาให้ความรู้กับเราถือว่าเป็นประโยชน์มาก ๆ เลย Thank you Mister Tom to join with us. Thank you so much so much Thank you so much.
You're welcome. Thank you.
แล้ววันนี้ขอบคุณนวลมากเลย
Thank you.
ขอบคุณค่ะ
นะครับที่มาร่วมสนุกและขอบคุณออฟด้วยนะครับ
ขอบคุณมากๆเช่นกันครับ
หวังว่าเพื่อนๆที่วันนี้ได้รับชมไปอย่างที่ได้บอกไปว่ามีทั้งข้อคิดแง่คิดแต่เทคนิคในการพูดการฟังอยากให้นำไปใช้และแน่นอนว่า วันนี้เราไม่เก่ง แต่ถ้าเราฝึกฝนทุกวันและไม่อาย เราจะเก่งขึ้นได้ เพราะว่าพวกเราคือ Sayitplease รายการที่เรานี้ให้ทุกคนพูดภาษาอังกฤษผิดไม่ว่าขอแค่กล้าก็พอ วันนี้โจอี้และทุกคนลาไปแล้ว สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Sayitplease
บ๊ายบาย